เรื่องปอบแม่ชี ตระเวนกินผู้ชายเป็นอาหาร เรื่องนี้มาจากสมาชิก Facebook ชื่อคุณปาง คุณปางเล่าว่าสมัยตัวเองยังเล็กราว 17 ปีที่แล้ว ได้อาศัยอยู่กับคุณย่าในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดมหาสารคาม ในช่วงเย็นคุณปางก็จะออกมาเตะบอลเล่นกับเพื่อนๆในละแวกทุกวัน เรื่องมีอยู่ว่าเย็นวันนั้นหลังจากที่เล่นกันจนเหงื่อโทรมกาย ก็ได้พากันไปซื้อของกินที่ร้านขายของชำแต่แล้วก็มี3คนในนั้นซึ่งอายุมากกว่าเขา ถือเป็นรุ่นพี่ของคุณปาง เกิดนึกขึกคะนองอย่างไรไม่ทราบ กลับซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ติดมาด้วย พอดื่มได้สักพัก จนกระทั่งเมา ก็นึกพิเรนเขียนชื่อตัวเองลงบนขวดที่ว่า แล้วพูดท้าทายเพื่อนในกลุ่มว่า ใครกล้าเอาขวดนี้ไปวางใต้ต้นชำฉาหลังโรงเรียนเก่า เดี๋ยวให้ตังค์500ทีแรกดูเหมือนไม่มีใครปริปากรับคำออกมา กระทั่งคุณปางเองนึกสนุกและเกลียมคล้องเพื่อนๆ เนื่องจากเงิน500 บาทนั้นถือว่าเยอะทีเดียว หลังตกปากรับคำรุ่นพี่ก็ควักแบงค์500 บาทออกมาโชว์ พวกเองเอาขวดไปวางไว้ซะ เสร็จแล้วก็กลับมาเอาอ้อนี่ตังพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปดูผลงาน โรงเรียนเก่าที่ว่านั้นอยู่ไกลออกไปราว1 กิโลเมตร โดยที่จะมีสวนยูคาอยู่ท้ายโรงเรียน และหากเดินตัดซอยเล็กๆเข้าไปในสวน จะเจอต้นฉำฉาที่ว่าตั้งอยู่สุดซอย ในเย็นวันนั้นเองคุณปางกับเพื่อนได้ขี่รถเครื่องไปหลังโรงเรียนเก่า เข้าไปในซอย ผ่านดงต้นยูคาที่ขึ้นเป็นแนวอยู่เต็ม จนบังแสงแดดยามเย็นที่ก็น้อยอยู่แล้ว กระทั่งแทบไม่ลอดออกมา ยอมรับว่าตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องผีๆเลยสักนิด แม้บรรยากาศจะวังเวง และในที่สุดก็เห็นต้นฉำฉาเจ้าปัญหาอยู่ห่างออกไปไม่ไกล แต่จำต้องจอดรถเครื่องไว้แล้วเดินไป เนื่องจากทางข้างหน้าเป็นโคลนดิน ตอนนั้นเองที่ได้รู้สึกว่าเส้นทางนี้ช่างเงียบสงัดจนชวนให้รู้สึกวังเวง อย่าว่าแต่เสียงนกเสียงกาแมลงสักตัวยังไม่มี ขณะที่เดินไปยังต้นชำฉานั่นเอง ทุกคนได้ยินเสียงแหวกหญ้าคล้ายมีคนเดินเข้ามาดังสวบสาบ ทั้งกลุ่มหันไปมองหาต้นเสียงแต่กลับไม่พบอะไร จนกระทั่งเข้าใกล้โคนต้นไม้หยิบขวดออกมา ทันใดนั้นก็มีเสียงเดินแหวกหญ้าดังขึ้นอีก พร้อมกับเสียงกิ่งไม้หักดังเปาะ พร้อมกับเสียงคนแว่วมาไกล ว่า พวกเองมาทำอะไรกัน อยากมาอยู่ด้วยกันเหรอ สิ้นคำพูดนั้น คุณปางติดตีนหมาวิ่งนำออกไปก่อน โดยที่มีเพื่อนอีก2คนวิ่งตามกลับออกไปทางเดิม แล้วทิ้งรถเครื่องเอาไว้อย่างไม่ใยดี กระทั่งวิ่งจนหอบ เลยนั่งพักที่หน้าซอยทางเข้าสวนหลังโรงเรียน เนื่องจากชะล่าใจว่าห่างออกมาหลายแล้ว พลางคิดหาคำตอบว่าสิ่งที่พบเจอคืออะไร ณ วันนั้นมันกลัวจริงๆ แน่นอนหากคุณอ่านเรื่องผีนี้จบๆ จะรู้เองว่าทำไม แต่นั่งยังไม่ทันจะหายเหนื่อยดี คุณปางหันกลับไปดูทางป่ายูคาที่ขึ้นสูงเรียงทำราวกับเป็นกำแพงพิศวง แล้วก็ต้องตกใจแทบลืมหายใจ เมื่อเห็นยายแม่ชีคนเมื่อกี้ยืนแอบอยู่ด้านหลังต้นยูคาต้นหนึ่งในดงของมัน แล้วโผล่เฉพาะท่อนบนออกมาสอดส่องสายตาพร้อมสยะยิ้มน่ากลัวมาทางนี้ เฮ้ย นี่ยังหนีไม่พ้นอีกละ โดยไม่ทันต้องคิดให้ยุ่งยาก ขาคุณปางกระโดดโหยงและออกวิ่งต่อไปทันทีอย่างอัตโนมัติ ส่วนเพื่อนอีกสองคนก็คงตามมาติดๆ แม้คุณปรางแม้แต่จะคิดหันกลับไปมอง แต่ได้ยินเสียงร้องตะโกนโวกเวกดังไล่หลังมาทันที จนกระทั่งมารวมตัวเล่าเรื่องผีที่เพิ่งไปเจอมากันที่บ้านคุณปาง บทสรุปเรื่องเล่าผีน่ากลัวกับตัวตนจริงของแม่ชี หากใครได้อ่านเรื่องผีจนมาถึงจุดนี้ ถ้าไม่ใช่คนจิตแข็งจริง ๆ ย่อมต้องรู้สึกไปในทางเดียวกันว่าเรื่องนี้มันน่ากลัวมากๆ โดยเรื่องราวที่ทราบในภายหลังคือ แม่ชีท่านนี้แกมาจากไหนไม่มีใครทราบแน่ชัด ทราบเพียงว่าแกธุดงค์และมาปักกลดอยู่ที่สวนหลังโรงเรียนเก่า จากนั้นก็มีชาวบ้านที่พบเห็นเข้าไปกราบไหว้บูชา ต่อมาก็มีข่าวว่าแม่ชีแกใบ้หวยได้แม่นมาก ชาวบ้านแถวนั้นถูกกันติดเป็นสิบสิบงวด มีคนเข้าออกแถวนั้นเป็นจำนวนมาก กระทั่งช่วงหลังกลับเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น คือมีคนหาปลาส่งกบ ไปพบเห็นแม่ชีแกเดินป้วนเปี้ยนไปรอบหมู่บ้านในเวลาดึกดื่นอยู่บ่อยๆ ครั้นถามแกก็ตอบว่ามาเดินจงกรมทำกรรมฐาน แต่เรื่องเล่าแปลกๆยังไม่จบแค่นั้น ที่แปลกและสยองไปกว่านั้นคือ จากชุมชนที่เงียบสงบ จู่ๆก็มีผู้ชายเสียชีวิตไปทีละคนสองคน โดยที่ไม่มีอาการป่วยใด เพียงแต่นอนๆอยู่ก็ไปทั้งอย่างนั้น หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าไหลตาย มีทั้งตั้งหนุ่มตั้งแก่ หลังจากนั้นก็มีเสียงซุบซิบกันว่าอาจจะเป็นเพราะผีแม่หมายออกอาละวาด จึงไปปรึกษาหมอธรรมซึ่งเป็นตำแหน่งของผู้ที่มีคาถาอาคมที่ใช้ในทางที่ดี หมอแกบอกว่า ไม่ใช่ผีแม่หมายหรอก แต่หากอยากรู้ว่าเป็นอะไร ให้ลองนำไก่ไปหาแม่ชี แล้วเอากลับมาผ่าดูข้างใน มีชาวบ้านอุ้มไก่ไปพบแม่ชี หลังพูดคุยกันพักหนึ่งจึงกลับออกมา ปรากฏว่าจู่ๆไก่ก็น็อกไปซะอย่างนั้น เมื่อกลับมาผ่าออกดู ปรากฏว่าเครื่องในละเอียดไปหมด ราวกับถูกสัตว์ขยำ หลังจากนั้นชาวบ้านก็พากันรวมตัวไปขับไล่ผีปอบแม่ชีให้ออกไปจากหมู่บ้าน แต่เมื่อไปถึงดงต้นยูคา กลับไม่พบร่องรอยของใครอยู่เลย จนคิดไปเองว่าคงจะหนีไปแล้ว แต่จากปากคำของคนหาปลาหากบตอนกลางคืน ยังคงมีคนพบเห็นแม่ชีผีเดินจงกรมไปตามหมู่บ้านอยู่ โดยเมื่อพยายามจะเข้าไปใกล้ แม่ชีผีแกจะจางหายไปอย่างไร้ร่องรอย นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าลืออีกว่า เด็กๆที่ไปวิ่งเล่นแถวป่ายูคา ก็พบเห็นผีปอบแม่ชีป้วนเปี้ยนอยู่ในบางครั้ง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อชาวบ้านออกค้นหา ก็เป็นอันต้องคว้านน้ำเหลวสุกที และนี่คือเรื่องเล่าผีที่ครั้งหนึ่ง คุณปางได้พบเจอมากับตัว